ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่วัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็เป็นวัดที่โด่งดังโดยเฉพาะสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ นะครับบรรยากาศภายในบริเวณวัดท่าไม้นะครับ สถานที่จอดรถมากมายนะครับ สะดวกสบายนะครับ นะครับเข้ามาก็จะเห็นเลยนะครับ ให้อาหารช้างนะครับ ทำบุญให้อาหารช้างเสร็จก็จะมาเป็นทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นท่านพ่อท้าวมหาพรหมชินบัญชรนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่น่ามาทำบุญนะครับ วัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ บริเวณนี้เป็นลานเซียนอรหันต์นะครับ บริเวณลานเซียนอรหันต์นะครับ มีจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับสำหรับท่านที่มีลายมือแบบไหนนะครับ ดูได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อุทยานนาคราชนะครับ นี่เป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ด้านนี้เป็นท้าวศรีสัตตนาคราชนะครับ ปู่ผู้ชงนาคราชนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศของวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอุโบสถนะครับ ที่ว่ากันว่าสวยงามนะครับ ของวัดท่าไม้นะครับ ต้นตำรับสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้นะครับ ที่ติดตามรถนะครับ อันโด่งดังนะครับ ครับนั่นก็คืออุโบสถนะครับ วัดท่าไม้นะครับ เป็นอุโบสถไม้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระข้างบนครับ ครับนี่เป็นภายในอุโบสถนะครับ วัดท่าไม้นะครับ เป็นมากราบพระพุทธรูปนะครับ สมเด็จพระพุทธบัญชรนะครับ สวยงามมากนะครับ ภายในอุโบสถวัดท่าไม้นะครับ นกยูงทองนะครับ ที่ไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ คือด้านล่างอุโบสถนะครับ ศูนย์รวมองค์เทพต่างๆนะครับ พ่อปู่ฤาษีก็มีนะครับ หรือว่าพ่อแก่นะครับ เป็นบรมครูปู่ฤาษีนะครับ ปู่เสือสมิงพรายนะครับ ครับถือว่าด้านล่างอุโบสถนะครับ เป็นศูนย์รวมองค์เทพต่างๆนะครับ แล้วก็ปู่ฤาษีนะครับ วัดท่าไม้นะครับ อยากให้มาดูมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ เป็นอุโบสถไม้สองชั้นนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ อีกมุมหนึ่งของอุโบสถวัดท่าไม้นะครับ ครับนี่ก็คือวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ต้นตำรับสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ที่โด่งดังนะครับ มีโอกาสก็อยากให้มาดูมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ